สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังก็มาอัปเดท ราคาเหรียญห้าบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียด และถ้าใครมีก็พิมพ์มีแล้วก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าส่งมาใน ไลน์ผมผมตอบกลับไม่ทันนะครับ คือข้อความเยอะมากครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าครับ ตรงนี้จะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เขียนรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าหันพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นสองสีแบบนี้นะครับ สองสีนะครับ นี่ครับ สองสีครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นรูปเรือหงส์นะครับ เรือหงส์แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นวัดนะครับ ด้านล่างจะเขียนห้าบาทนะครับ เป็นเลขไทยกับเลขอาราบิกนะครับ จะเขียนประเทศไทย พศ ซึ่งพศที่เรารับซื้อนะครับ เป็นพศสองห้าสองเก้านะครับ ย้ำนะครับ พศที่รับซื้อเป็นพศสองห้าสองเก้านะครับ ซึ่งเป็นปีอื่นยังไม่มีราคานะครับ ใครมีก็พิมพ์มีแล้วก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับ ถ้าส่งมาใน ไลน์ ซึ่งผมตอบกลับไม่ทันครับ บางคนก็ส่งแบบที่ไม่ใช่มา ผมก็ไม่ได้ตอบนะครับ ขอเป็นแบบนี้นะครับ ปีสองห้าสองเก้านะครับ เป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับ ห้าบาทเรือหงส์แบบเสียนกลับนะครับ นี่ครับ สภาพใหม่หรือสภาพเก่าก็ได้นะครับ ย้ำนะครับ เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสองเก้าครับ ใครมีก็พิมพ์มีแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะครับ